ผมถ่อมาหาถึง
เออ
อ้อมน้อยเนี่ย ก็แหละ มีปัญหาชีวิตที่อยากจะคุยด้วยไง ผมแบบ ติดเอาไมค์ให้ติดเลย เป็นปัญหาชีวิตที่ประสบเจออยู่ตอนนี้เมื่อหลายวันก่อนประมาณ 3-4 วันที่แล้วก็ ไปบุรีรัมย์มา
อ่า
แล้วไปทำคอนเทนต์แบบว่าจีบสาวไม่ได้เตรียมสาวหรืออะไรนะแต่ว่าจะผมขับ TZR ใช่ไหม210อ่ะ แล้วก็ให้ทองดีมันขับไอ้110
หนุ่มขับ 2 ที
เราเดินคนเดียวไปไหนมาครับ
อ๋อพอดีว่าไปเซเว่นมา
อ๋อหนูไปเซเว่นมาเหรอ
ใช่
จะไปไหนต่อครับเนี่ย
อ๋อพอดีว่าจะกลับบ้าน
อ๋อเราจะกลับบ้านเหรอ แล้ว ให้พี่ไปส่งไหมเอาปะ
เออไม่เป็นไร
มีช่องทางติดต่อไหมครับ
เออไม่สะดวกให้อะ ไม่สะดวกให้อะ ไม่สะดวกให้อะ
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย
หนุ่ม110ทรงเชง
รถก็สวยขาดหวานใจ
จัดมาดิ
สวัสดีครับผมอันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ17ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแบมค่ะ
ว่าแต่ผมขอพวกเฟซพวกไลน์พวกเบอร์อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าครับ
ได้ค่ะ
อุ้ยได้ รถผมสีแดงไม่ได้แรงแค่รถด้วยครับแรงทั้งคนด้วยครับ
เออ
อืม
110จีบสาวได้เขาปฏิเสธผมอะ ปฏิเสธ TZR
จัดมาดิ
ต้องทำไงดีอะ
สาวๆชอบ110อ่ะ
ใช่ครับ
ตอนแรกผมจะขาย TZR ตอนแรกอารมณ์แรกๆอยากจะขาย TZR เพื่อจะมาซื้อทรงเชงสักคันสองคันอะไรเงี้ย
โอ้ย
ก็ไม่เอาดีกว่าไม่ต
ทรงเชงนาทีนี้นะ
รงสายอ่ะ
นะว่าเราเป็นสายทูทีอ่ะ มันต้องณเดชน์อ่ะ
อ๋อคนพบ
ฮะ
RX อ่ะเออมันต้องใส่ RX อ่ะ
จริงเหรอ
รถคู่แข่ง
อ้าวเดี๋ยวจะรู้ทรงเชงอ่ะ
เอ้ย
<laughs>
ก็เมื่อประมาณเป็นกระแสอยู่เนาะตอนนี้
ใช่กระแสกำลังมา
สูสีกันเลย
งั้นแสดงว่า
เดี๋ยวทรงเชงจะรู้
คนเขาเห็นณเดชน์ขับนี่เขาขุดมาปั้นกันเต็มเลยไหมตอนเนี้ยเป็นไงบ้างคนลูกค้าทักกันเยอะไหม
RX เหรอ ก็เยอะอยู่นะ RX
แบบอยากทำ
อ่ะฮะ
IS Concord อะไรเงี้ย
ใช่ เห็นกระแสนะก็อยากโพสต์อยู่แต่ช่วงนี้งานมันเยอะไม่ได้โพสต์กับเขาเลย
โอ้ ตอนเป็นหนุ่มก็ไม่แพ้กันแล้วใช่ไหมตอนเป็นหนุ่มน่าจะเคยขับแหละดูทรงอ่ะเคยไหม
<laughs> เออเรามันใส่ยามาฮ่า
อืม
ไม่ขับไม่ได้
แล้วที่ร้านนะมีไหม มีขายไหม
มีคอนคอร์ด
<coughs> มีคอนคอร์ดเหรอ
จอดอยู่เนี่ยใช่จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อ๋อแต่เป็นของคนอื่น
IK IK รถน้าดิ
อ๋อแล้วน้าเหรอ
รถน้า
อ๋อ
นี่ไงคันนี้
น้าก็มีเหรอ
มีดิ
ขนาดน้ายังมีเลย เฮ้ยแล้วผมก็ต้องมีไหมเนี่ย
อ้าวใส่ยาพลาดได้ไง
ใครจะไปยอมนะ
งั้นผมก็ต้องมีด้วยใช่ไหม
ต้องมีแล้วของมันต้องมี
แล้วถ้าคันนี้มีเป็นของน้าแล้วมีที่อื่นแนะนำไหมให้ไปหาใครดีอะช่างโอได้ไหมช่างโอได้ไหม
ช่างโออะช่างโอก็เยอะนะ
เออ
โอส่วนส้มอ่ะ
ตรงสาย
ตรงสายเหมือนกันสาย
เออ
RX เหมือนกัน
สรุปคือถ้าขับนี่น้าคิดว่า มันจะหล่อเหมือนณเดชน์ไหม
มันต้องหล่อดิแหม
คล้ายๆ
ใช่ไหม
อาจจะเป็นนะจ๊ะ
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะผมว่า แล้วนี่น้าอะไรครับเนี่ย
นะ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 เดชหรืออะไรนะ
อันนั้นณเดชน์อันนี้น้าอะไร
นะนะ นะนะนะเองจ้ะ
นะ
<laughs>
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
ขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ บอกเลยว่าที่นี่นะครับ รถมือ2นะครับ เพียบมากมายมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลยนะครับ ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดีครับ และถ้าสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
กำลังเดินทางไปร้านช่างโอแหละ อย่างที่เองบอกเนาะ
อืม
ต้องขับทรงเชงมัน จะให้พี่ไปขับทรงเชงมันก็ไม่เข้าอ่ะ
ใช่
พี่มันก็ต้องแบบสายคลาสสิกอะเนาะ
ใช่มันต้องหาอะไรที่เทียบเท่าแบบทรงเชงหน่อยอะแบบว่าจีบสาวติดเหมือนกันอ่ะ
แม่งเจอปฏิเสธไปแม่ง fail เลย จริงแทบจะขาย TZR 210ทิ้งอ่ะ
อุ้ยเกือบขายเลยเหรอ
เออ
อ๋อที่ว่าโกไนมาถามราคานะ
เซ็งคือเซ็งมากแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าจะเอาแบบให้สู้ไอ้ทรงเชงได้มันพี่ว่าต้องรุ่นนี้อะเนาะใช่ป่ะ
รุ่นไหนพี่
ก็ที่เราไปหากันน่ะร้านช่างเล็กไงคอนคอร์ดอะ ISIK อะ
นะจ๊ะนะอะไรนะนะ
ณเดชน์
อ๋อนะจอ
โอ้
ณเดชน์
นะจ๊ะที่ณเดชน์เขาขับอะที่เป็นไวรัลที่แบบดังมากถ้าเจอคันที่เข้าตานะ
อ๋อที่ณเดชน์เขาเข้า
นั่นแหละ เตรียมตัวจัดเลย
จัดไป
อาจจะต้องแบบ ลองดูเผื่อจะเอาแบบ feel ณเดชน์มาทำให้สาวเขาแบบ ติดภาพจำแบบนั้นนะฮะขี่แบบหล่อประมาณเนี้ย ขับไปขับมานะครับไม่คิดว่าผมจะเจอแล้วนะครับในที่สุดก็เจอณเดชน์ ผมก็รู้สึกว่าเว้ยชัดเจนแจ่มแจ๋วในเรื่องของลักษณะรูปทรง ได้ถือว่าทรงดีมากณเดชน์แบบนี้คันเดียวนะฮะอยู่อีกคันหนึ่งด้วยอ่ะลองดูอ่ะดูหน้าเขาหน่อย ไอ้ เฮ้ยใครอ่ะณเดชน์หรือเปล่าครับมีแต่คนอยากจะขุดมาปั้นเหลือเกิน
อยากจะขุดมาปั้นครับ ตอนนี้ก็มีคนโทรเข้ามาหาผมเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
ก็แค่เห็นณเดชน์ขับเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วต้องหมวกทรงนี้ด้วย
ทรงนี้ด้วยครับ
โอ้โห อยากได้
<laughs>
เฮ้ยหล่อหล่อหล่อแต่ดูแล้วรูปทรงก็น่าขับเนาะ
ใช่
แต่เขาขับน่าจะแฮนด์สูงแบบนี้แหละเนาะ
ทรงนี้ครับ ขาดแค่หน้ากากอย่างเดียว ผมดูแล้วรถณเดชน์อะทรงนี้เลยขาดแค่เขาหน้ากากแล้วก็เขาแปลงเป็นดิสหน้าแล้ว
คอนเซปต์ของนั่นแหละช่องหรือว่าคลิปนี้ตอนเนี้ยผมอยากจะเป็นณเดชน์นะพี่โอแล้วแสดงว่าสองคันนี้ได้ให้เลือกนี่ต้องคันนี้
ซื้อเลย
ต้องคันนี้ใช่ไหม คันนู้นคันนู้นคันนู้นอาจจะดูวัยรุ่นอยู่
ไม่ได้แล้วไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่เหมือนณเดชน์ณเดชน์เขาแนวแบบว่าเรียบง่าย สมถะอะไรอย่างนี้แต่นี่มันซิ่งไปแล้ว
อ๋อ
มันไม่ใช่สไตล์คันนั้นแล้ว ถ้าคันนี้ได้
ถ้าทรงนี้ได้
ซื้อเลยแค่นั้นเลย
เฮ้ย
หน้ากากก็คือว่าซื้อมาแล้วก็ใส่หูยึดข้างหน้ามันก็คือใส่ได้เลย
เฮ้ย
ลองคล่อมดูเป็นไง รู้สึก feeling มันเป็นไง
รู้สึกมานะ
เหมือนยุค80ไหม
ใช่รู้สึก
เนี่ย feel แบบยุค80 ประมาณนี้
อาการแบบ เก่าๆหน่อยเนาะ แล้วตอนนี้เรทราคามันแพงไหมพี่โอ ที่เราเห็นกันอะ
ถ้าทำสภาพนี้ใช่ไหมสมมุติว่ารถได้รถมาเก่าๆใส่เข่งมาใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็เอามาปั้นสภาพนี้รวมถ้าทำเครื่องฟิตเครื่องใหม่อะไรใหม่แบบว่าหล่อหรูเลยนะผมว่าต้องมี 40,000 กว่า
อุ้ย
ขั้นต่ำนะ
40,000กว่า
ที่เหลือก็คือเป็น option เสริมแล้วว่าใครอยากจะได้อะไรที่มันพิเศษขึ้นไปกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แปลงดิสหน้าหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้นไปอีกนิดหน่อย
แต่เพราะว่า เบรกหน้าเป็นดิสยังไงก็ดีกว่า
ดีกว่าครับ
จริงอันนี้มันเหมือนเบรกไม่ค่อยอยู่อ่ะอันนี้พูดจริงนะ
มันยังเป็นดัมอยู่
ใช่ เออแต่เขาขับแล้วเขาดูหล่อจริงเนาะ
ขี่สบายด้วย
เออจริงขี่สบาย แล้วใช้ในเมืองไง
ใช้ในเมืองใช่ครับ
เออดูแลง่ายไหมพี่โอถ้าผมเอาไปถ้าผมซื้อดูแลง่ายไหม
ดูแลง่ายนะ ดูแลง่ายรถไม่ได้มีอะไรไม่ต้องมีหม้อนงหม้อน้ำตัดปัญหาเรื่องหม้อน้ำรั่วซินปั๊มน้ำพังดูหม้อน้ำด้วย
เฮ้ย
เติม auto lube อย่างเดียว ดูน้ำมันเครื่องนานๆทีเพราะรถเนี่ยเครื่องเขาฟิตใหม่ไง
เมื่อกี้ไปสำนักอ้อมน้อยสำนักอ้อมน้อยเขาบอกไม่มีรถอย่างนี้หาไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็เลยดิ่งตรงดิ่งมาหาช่างโออ่ะ
เจ้าของขายคันนี้อุ้มเลย
เฮ้ย
ปั้นมาแล้วเสร็จเลยเนี่ยเครื่องก็ฟิตใหม่ทำใหม่หมดทุกอย่าง การแท้ลูกแท้ ลูกปืนแท้ซีลใหม่ชุดไฟเปลี่ยนแล้วด้วยเปลี่ยนชุดไฟเป็นระบบแสงสว่างเป็น12โวลต์แล้วก็ระบบจุดระเบิดเปลี่ยนใหม่ใช้งานคล่อง
อ่า อ่ะแล้วเดิมๆเป็นไรอ่ะ
เดิมๆมันเป็นระบบ ไฟมันเป็นไฟแสงสว่างแล้วก็ <coughs> พวกไฟแสงสว่างพวกไฟระบบต่างๆเป็น6โวลต์มันอาจจะไม่ค่อยสว่าง
อืม อ๋อ
เราก็เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ใส่เข้าไปให้มันแปลงให้เป็น12โวลต์เป็นของรถรุ่นใหม่ๆใส่เข้าไป
ก็คือเทคโนโลยีของเขามันเก่ามาก
มันเก่าไปใช่นิดนึง
ยังไงตัวเลขมากกว่าก็ดีกว่าเนาะ
มันก็สว่างกว่าครับไฟหน้ามันสว่างแล้วอย่างเรื่องระบบจุดระเบิดเนี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นของรุ่นใหม่ๆขึ้นมาแล้วอะไรมันจะอย่างน้อยขึ้นหนึ่งอ่ะมันหาง่ายขึ้นและอย่างคือว่าพอเราขี่เนี่ย
อ๋อ ครับ
อัตราการเร่งดีขึ้นขี่สนุกกว่าเดิมนิดนึงสบายแล้วแค่นั้นเองนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเติม auto lube
ผมจะลองสตาร์ทได้ไหมก่อนจะซื้อเนี่ย
ลองสตาร์ท
วิระบบไฟใช้ได้หมดนะเรือนไมล์
ใช้ได้หมดทุกจุดเหมือนเดิมครับ
วิหล่อนะคันนี้ดูดีนะ มี off run ไหมไม่มี
เปิดโช้ค
off run เนาะ
ไม่มี off run พี่เบดึงโช้คที่ขบวนครับ
ดึงโช้คคาบูนะครับ
เหมือนเคเหลี่ยม
โอเค
ลองสตาร์ท
อุ้ย
ติด feel นี้เลย เสียงนี้เลยนะเดชน์ต้องเสียงนี้เลยอย่างนี้เดิมๆ
ณเดชน์ อ๋อ นี่ผมมาหาถูกคนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถูกตัวเลยครับเขาเรียกถูกตัวเลยครับ
ถ้าสายนี้นะ บางคนเขางงพอดีครับบางคนบางเพจก็โพสต์ RK RS หรือว่า Concorde สรุปคือมันเรียกได้หมดเนาะ Concorde ก็ได้เนาะ
มันแตกต่างกันที่เครื่องยนต์เริ่มต้นเนี่ยมันมาจาก RX 100 ก่อนที่ผมคันนะคือ
ใช่
RX 100 แต่ RX 100 เนี่ยคนจะเล่นน้อย ตามมาด้วย RXS RXS เนี่ยก็คือว่า เหมือน Concorde ทุกอย่างแต่ว่า CC น้อยกว่า
อ่า
มัน 115 CC ครับเขาเรียก RXS
อ่า
เสื้อสูบไม่เหมือนลูกสูบเล็กกว่าระยะชักเท่ากัน
อ่า
พอขยับขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็น RXK แล้วหรือ Concorde RXK กับ
เออ
Concorde นี่คือตัวเดียวกันนะครับ
ใช่
RXK หรือ Concorde มันก็จะขยับขึ้นมาเป็น130 132 ใช่ครับระยะชักเหมือนกันเครื่องยนต์เหมือนกันผิดกันที่ลูกสูบโตกว่าเสื้อสูบไม่เหมือนกัน
132 ใช่ แล้วก็ไป RXZ
แล้วก็ไป RXZ
อ่า ประมาณนี้
RXK หรือ Concord นี้คือตัวเดียวกันนะครับ ส่วน RXS ก็คือ RXS
body เหมือนกัน IA กับ IK คล้ายๆกันไหม
ใส่ร่วมๆกันได้แต่มันก็เหมือนกันดูภายนอกทุกอย่างไม่มีอะไรแตกต่างอะไรครับ
เห็นไหม ใช่ไหม จริง ก็ไม่ต้องสับสนก็คือง่ายๆก็
ไม่ต้องสับสน คือผิดอัปเดตขึ้นมา เครื่องแค่นั้นเอง CC มากขึ้น
ต่างกัน 115 กับ 132 ระหว่าง
ใช่ครับ
IS กับ
RXK Concord
IK ซึ่งณเดชน์เขาใช้
RXS
อ๋ออันนี้ก็ตรงรุ่นนะดิ
ณเดชน์ใช้ RXS นะครับ ตรงก็ผมบอกแล้วว่าตรงรุ่น
เนี่ย RXS
ใช่ครับ
โอ้ยนี่ก็ตรงรุ่นเลยอุ้ยใหม่
ผมบอกแล้วว่าเนี่ยตรงรุ่นณเดชน์
ใหม่กริปไหมนะเนี่ยนี่ผมจะถ้าผมขี่นี่ผมกลายเป็นณเดชน์เลยปะ
ก็ใกล้เคียงอยู่นะน่าจะทรงคล้ายพี่เป้มากกว่าไหม
ไอ้
มาปั่นกระแสให้เป็นพี่เป้อารักษ์มาขับ
เฮ้ย เอาอีกแล้วเฮ้ยหล่อนะ
1980เลยเนี่ยคันเนี้ย
เจ๋งอ่ะ
ทะเบียนอะ
เจ๋งนะเจ๋งนะ ใช้ได้อ่ะ น่าใช้น่าใช้น่าใช้เออโอเคเนี่ยใช้ได้ใช้ได้
ดูแลรักษาก็ไม่ยาก
ดูดีนะ เออแสดงว่ามาที่นี่ถ้าผมสนใจรุ่นนี้นี่จบเลยใช่ไหม
คันนี้อุ้มเลยไหม
เฮ้ยได้ผมเอารถตู้มาอยู่แล้วนะ เอาไงดีอะ เออก่อน
ไปหาซื้อหน้ากากไปหาซื้อหน้ากากใส่นี่เกือบเลยอ่ะ
แล้วก่อนที่จะซื้อรถสักคันหนึ่งผมอยากจะทราบข้อดีของมัน รุ่นนี้
ข้อดีของรถพวกตระกูล
สำหรับ IS เลย
RS RK เนี่ยนะ
อ่า
ข้อดีของมันเลยคือว่า เครื่องยนต์เนี่ยมันดูแลรักษาง่าย
อ่า
เพราะ ชิ้นส่วนมันไม่เยอะ
อ่า
เรื่องระบบหม้อน้ำหรือพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตัดไปเลยแต่มันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ยแต่ว่าถ้าเราขี่ใช้งานหรือขี่อะไรเงี้ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนึกออกไหมครับ
อ๋อ
อุปกรณ์ชิ้นส่วนพวกในเครื่องยนต์หรืออะไรเงี้ยมันก็น้อย เหมาะสมกับการใช้งานนะครับนึกออกนั่นเอง
และเหมาะสมกับใครบ้าง
เหมาะสมกับใครบ้าง
ไลฟ์สไตล์
เหมาะสมกับใครบ้าง ใช้งานพวกพ่อบ้านทั่วไปก็ได้
โอเค
ขี่ touring ถ้าเครื่องดีๆแจ๋วแจ๋วฟิตใหม่ๆไม่มีปัญหาเลยนะ touring ก็ยังได้
อ๋อ
วิ่งเนี่ยสบายๆเลยขี่สบายๆเลยขี่ touring เนี่ยขี่ไกลๆต่างจังหวัดได้เลยถ้าเครื่องยนต์คุณมั่นใจว่าจบมันวิ่งได้แน่ๆ120ยืนพื้น
อ๋อ
120 130เนี่ยคุณขี่ไปเลยไกลๆยิ่งถ้าเป็นแบบว่า อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเห็นเป็นเสื้อคีบอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าขี่ไกลๆแล้วจะไม่ดีนะครับมันก็ไม่มีปัญหาตรงที่ว่าลมมันผ่านตลอดนี่ครับ
อ่า อื
มันระบายความร้อนของมันตลอดโอเคความร้อนมันจะสูงกว่าก็จริงแต่ความร้อนมันจะนิ่งนึกออกไหมครับ
ม อาจจะ drop กว่าหม้อน้ำนิดนึง
drop กว่าหม้อน้ำใช่แต่ว่าก็ไม่มีปัญหานะ
เออเนาะ เฮ้ยแต่เขา มันก็มีเสน่ห์ของเขานะ
มันเป็นเสน่ห์ของเขา
แสดงว่ายุค80นี่คือ วัยรุ่นยุคนั้นเขาก็ต้องขับกันบ้างอะเนาะ
ใช่ครับ
ผมว่าน่าจะเต็มกรุงเทพหรือมั้งดูทรงแล้ว
ก็สมัยนั้นก็เยอะอยู่นะ
เออเยอะนะมันมา
RXS เนี่ยจะน้อยถ้า RXK เนี่ยผมว่าน่าจะเยอะกว่าเพราะว่า สมัยก่อน เดิมๆมันก็แรงเหมือนกันนะ IK อ่ะพอมาเป็น IK อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแรงกว่าจาก step อย่างเงี้ยอ่ะเขาเป็นเดิมๆอย่างงี้ใช่ไหมพอสมัยก่อนเขาอาจจะขยับมาซิ่งนิดนึงโหลดเลิดอะไรมันไปบ้างทำสีใส่ก็ประมาณนี้แหละ
อ่า อ๋อ
แล้วพอจะเป็นลำเล็กไอ้ซิ่งจริงๆนะจะเป็นอีกยุคนึงแล้วเริ่มหาของแต่งมากขึ้นอันนี้คือ step เนี้ยคือเหมือนกับว่าจำแรงแปลงร่างกันมานิดเดียว
ครับ ครับ อันนี้ผมพอเข้าใจละ เมื่อกี้พูดถึงข้อดีข้อเสียคืออะไร
ข้อเสียของมันนี่ก็คืออย่างแรกเลยนะคือที่ผมบอกแหละถ้าเป็นมาใช้งานระบบเนี้ยสมัยนี้นะไฟหน้ามันจะอาจจะไม่ค่อยสว่างระบบแสงสว่างหรืออะไรพวกนี้และอีกอย่างก็คือว่าพอรถเราเอากลับมาทำเป็นสมัยนี้อะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องของคลัตช์ลื่น
ครับ อ๋อ อ่า
เรื่องของคลัตช์ลื่นอย่างหนึ่งแต่ทีนี้ว่าถ้ารถเราเนี่ยเป็นเดิมๆใช่ไหมครับไม่ได้มีการปรับแต่งเครื่องยนต์หรืออะไรเงี้ย
อ่า
เราเปลี่ยนแผ่นคลัตช์อย่างเดียวหาย
อ่า
เพราะว่ากำลังเครื่องมันไม่เยอะถูกไหมครับแต่ว่า ถ้าบางคันเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องของระบบฝั่งคลัตช์ฝั่งนี้
ครับ
ระบบกลไกการทำงานที่มันมีปัญหาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คลัตช์มันก็จะใช้งานไม่ค่อย 100% แล้วเหมือนกับว่าบางทีกำคลัตช์อยู่เร่งอะรถมันก็จะยังไหลคือขี่คลัตช์ไม่ลื่นนะครับแต่ว่ากำคลัตช์แล้วรถยังไหลอยู่เข้าเกียร์ว่างเข้าเกียร์จอดหาเกียร์ว่างยากเพราะคลัตช์มันทำงานไม่เต็มที่ด้วยความที่ว่าฝั่งนี้
อ๋อเข้าใจเข้าใจ ใช่
มันผ่านการใช้งานมานานครับมันสึกหรอไปเยอะเขาถึงต้องมาแปลงกันครับแปลงมาเป็นคลัตช์ฝั่งขวาอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
อ๋อ ฮะตอนแรกอยู่ฝั่งไหนนะ
ฝั่งซ้ายครับกลไกหลักเป็นฝั่งซ้าย
อันนี้ก็ฝั่งซ้ายเหรอ
ใช่
แต่เรามากล้องมาดู
แปลงฝั่งขวา
อันนี้คือแปลงยังไงอะ
เห็นไหมครับฝั่งซ้ายอันนี้ยังไม่แปลงครับ
อ้าวนึกว่าแปลงแล้ว
อันนี้ยังไม่แปลงอันนี้ยังไม่มีแปลงเลยแต่ว่าไม่ลื่นคือด้วยความที่ว่ารถมันเดิมไง
ผมนึก ว่าแปลงแล้วนะเนี่ย
ไม่แปลงฝั่งฝาคือแปลงเป็นคลัตช์ JR ไง ถ้าแปลงอะ
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือสายอะไรนะ
auto lube
ออโต้ลูป
ปั๊ม auto lube
แล้วคลัตช์อยู่ไหนอะ
คลัตช์อะไรครับ
ฝั่งคลัตช์อะ
ฝั่งคลัตช์
ก็ยังเป็นที่เดิม
ก็คือมันจะดันจากฝั่งนี้ไปไง
อ่า
ชามคลัตช์ก็อยู่ฝั่งนี้แต่ถ้าเขาแปลงแล้วคือว่าแปลงเป็น
นึกออกละ
JR ครับนึกออกไหม
ใช่ใช่
ที่มันแปลง JR กัน
สายซิ่งอะ
อ่ะนั่นแหละ
เหมือนพวก VR แปลง
ใช่อะประมาณนั้นถูกไหมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็เซ็ตเครื่องให้มันใช้งานเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายใช้คล่อง แค่นั้นก็จบแล้วครับ ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรเยอะมาก
โอ้ อันนี้มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียเนาะ
มันมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียของมัน
เฮ้ย
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วข้อเสียมันมีแค่ตรงนี้แหละฮะอย่างเดียว
ทนทาน ทนทานไหม
ทนไหมทนนะ ที่ผมก็เนี่ยรถมาตั้งอายุตั้งเป็น10 ปีหรือเป็นอะไรนะบางคันผมเคยแกะออกมานะ ก้านหลวมนิดเดียวเองเสื้อสูบก็คว้านไปก็ใช้ได้เลย
อ๋อ
เสื้อสูบไม่ได้ตีปอกมาอะไรเงี้ยคว้านไปก็คือเหมือนเราฟิตเครื่องใหม่ไงเปลี่ยนลูกปืนลูกปืนก็หาซื้อได้ทั่วไปเลยตามท้องตลาดซีลแท้ยังมีขายอยู่เทียบกับรุ่นอื่นได้พวก
อ่า
JR พวกอะไรอย่างนี้ยังใช้ด้วยกันได้
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ลูกสูบยังมีอยู่ลูกแท้
อี
ก้านแท้ยังมีอยู่
ต้นอย่างนี้ น่าสนใจ
ใช่ครับ
น่าสนใจนะ ก็มีรับบัตรเครดิตไหมฮะ
ฮะ รับบัตรเครดิตเลยครับ
ใช่ใช่ ผ่อนเนาะไม่มีตังค์ <laughs> ผ่อนก่อนดีกว่า แหมถือว่าโดนใจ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  แต่คันนู้นมันก็ ดูซิ่งนะ
คันนี้มัน ขี่มาแล้วมันก็
ผมขอลองคล่อมหน่อยดิ
เหมือนแบบว่านิดเดียว ซิ่งนิดเดียวเสียงเครื่องก็ตามสไตล์เพราะมีท่อม้วนแล้วอย่างงี้ไงไม่ใช่ท่อเดิม
เออ
เสียงมันก็จะเป็นแอบซิ่งอย่างเงี้ยนิดนึงสตาร์ทเลยพี่เบย์สตาร์ทได้สตาร์ทได้เลย
ได้ผมลองสตาร์ทดู
นะถ้าเสียงท่อม้วนก็สตาร์ทได้
โอ้ โห
นะถ้าท่อม้วนก็จะเป็นอีกสไตล์นึง
เรามาดูท่อเลย
มาดูท่อมาดูท่อ นะ ตบลงตบลง
เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องเลยอ่ะ
สมัยก่อนนะแค่นี้ก็หล่อแล้ว
หาเกียร์ก่อน เกียร์อยู่ไหนเอ่ย
ดับไปเลย
อันดับเลยเหรอ
โอเค
อ้าวว่างอ่ะเนี่ย
เมื่อ40 ปีที่แล้วได้แค่นี้ก็หล่อแล้วพี่เบแต่สมัยก่อนท่อสมัยก่อนมันยังไม่เป็นสแตนเลสนะครับ
ครับ
เป็นเหล็กแต่ก็เป็นท่อม้วนอย่างเงี้ยแหละ เมื่อ 40 ปีที่แล้วพี่โห
ยุ คนั้นใครขี่ก็หล่อเนาะ
อย่าไปคิดมาก
อ้าวหล่อเหมือนเดิม ดูณเดชน์ดิโถ เฮ้ย อยู่ดีๆนั่นแหละเห็นรูปเขาแล้วรู้สึกอยากเป็นบ้างก็เลยมาหาพี่โอ เออสุดท้ายก็เจอเว้ยแต่แนะนำคันนี้ใช่ไหม
แนะนำคันนี้ครับเหมือนเป๊ะ
ถ้าอยากเป็นเขาเลย
เป็นเขาเลยต้องคันนี้เลยครับณเดชน์เขาอาจจะไม่ใช่สไตล์นี้ครับณเดชน์เขาสไตล์เรียบง่ายชีวิตสบายๆคันนี้ดีกว่า
อื ม
คุมโทน
ไอ้ยะ ใช้ได้อะพี่โอลองไปขับคันนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมแบบขับออกไปเลยอะให้เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายให้ทองดีถ่าย โอ้ย
ออกไปนู่นเลยนะสักแวบนึง
ได้ เอาตามไป เฮ้ย ได้อยู่นะเสียงหวานเจี๊ยบอ่ะ เขาจะหลอกขายพี่เหรอวะ
อืมเพื่อการเป็นอาจารย์เอ้ยณเดชน์
เขาหลอกขายป่าวะ
ไม่หรอกพี่
ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเขาจะหลอกขายเปล่า แกเชียร์จะขายอย่างเดียวเลย เดี๋ยวรอถ่ายแกกลับมาปะ
จริงๆก็รูดหลุมไม่ดู
นะคลัตช์มันลื่นนิดๆคันนี้ เนี่ยคือการล็อกขาของมัน
เฮ้ยได้อ่ะ อ๋อใช่มันจะมีเสียงของมันนะ
นิดขึ้นมาแล้ว
เออ นั่นเดชชัดๆ เฮ้ยยังหล่ออ่ะ
คันนี้ก็ขี่สนุกนะครับถ้าคลัตช์ไม่ลื่นก็จบเลยคันนี้เพราะว่าระบบไฟผมแปลง 12 โวลต์ให้น้องเข้าไปแล้ว
อ๋อ
แต่จุดระเบิดยังเป็นเหมือนเดิมอยู่แต่ก็ไม่มีปัญหานะระบบจุดระเบิดเดิมมันไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับมันใช้ได้
อืม
ถ้าว่าของมันยัง อะไรบางตัวมันยังใช้งานได้ดีอยู่เงี้ยพวกคอยสตาร์ทกล่องไฟหรืออะไรเงี้ยถ้ายัง work อยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนระบบแสงสว่างอย่างเดียวแต่คันนี้เปลี่ยน
อ่า
12 โวลต์แหละ
ถ้า
แต่คลัตช์ยังลื่นอยู่
สภาพไหนแพงกว่ากัน
ถ้าจะปั้นจริงๆนะถ้าสมมุติเริ่มปั้นจริงๆเลยนะผมว่าอย่างเงี้ยก็แพงนะเพราะอะไรรู้ไหมครับรายละเอียดมันเยอะคือต้องการให้เดิมจัดแล้วของบางตัวมันหายาก
ใช่
รายละเอียดมันแต่อย่างเงี้ยอย่างนี้คันนี้ก็ถือว่าเกือบครบนะก็ถือว่าสูสี
ครับ ครับ
ถ้าให้เป็นแบบทรงอย่างเงี้ยมันจะยากแต่ถ้าเป็นทรงซิ่งอย่างที่เราคุ้นเคยนะ
อันนั้นง่ายนะ
อันนั้นง่ายรายละเอียดไม่เยอะแต่ถ้าจะแพงคือคุณใส่อะไหล่แพงเองแต่ถ้าเริ่มต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถูก หมายถึงว่าแพงด้วยตัวรถของมันอะ
แพงด้วย
ไม่ใช่แพงด้วยอะไร
ไม่ได้ใช่ใช่
ผมมองว่าตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ อย่างเงี้ยเจ็บเยอะนะพวกฝ่ายจะหาเนี่ยทับทงทับทิมคออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพอจะมาใส่หน้ากากอีกทีนึงก็ต้องมีหูยึดหูแปลงอะไรอีกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ แล้วผมซื้อจะเจ็บไหมเนี่ย
คันนี้ผมว่าไม่น่าจะเจ็บนะ
ไอ้
คันนี้ผมว่าไม่น่าจะเจ็บนะเพราะว่ามันผ่านการเจ็บไปแล้วไง
เฮ้ย ไอ้อะ ครั้งแรกก็จะเจ็บเสมอ ใช่ไหม
คันนี้ผมว่าไม่น่าจะเจ็บเยอะแล้วนะเพราะว่า
<laughs>
ขี่ดีมันก็โอเคนะคลัตช์ก็ไม่ลื่นด้วยนะคันนี้วิ่งสบายๆเมื่อคืน110
รอ
120 110นี่นั่งขี่มาสบายๆเลย
เออ ถ้าให้ผมขี่นี่ยืมหมวกได้ไหมน่ะผมอยากเป็นเขาบ้างอ่ะ
ได้ดิ ลอง feel ลองแบบณเดชน์ดูสักรอบนึงเงี้ย
ได้ได้สักรอบนึงนะ ขอสักหน่อยเถอะวะ
ลองแบบว่าขี่ดุกดุยแบบณเดชน์ดูสักรอบนึง
เออลองดูก่อน มาเด้ จัดมาเด้ เฮ้ย สวัสดีครับ <coughs> ไม่ต้องมีแว่นก็ได้ไหม อย่างนี้เลย
เปิดโช้คสตาร์ท
ต้องเปิดโชว์ด้วยเหรอ
เปิดโช้คคาไว้เครื่องมันเย็นๆอย่างเงี้ย รถไม่ค่อยได้ขี่ นุ่มเนียน
ไม่ออกได้ว่ะ
ปั๊บ feel นี้เลยเสียงนี้เลย
อ๋อเหรอ เดี๋ยวว่าล้มอีกอ่ะ
ขี่เรื่อยๆจะได้รู้
เฮ้ย โคตรเร้าใจเลยอะ เฮ้ยได้ลมณ์นะเนี่ย
เป็นไง feel นี้เลยของณเดชน์ ใช้งานในเมืองในหมู่บ้านได้ไหม
ดีนะ
ดีไหม
กำลังอาจจะไม่ได้เยอะมากมันเหมาะสำหรับแบบ ขี่เล่นน่ะ
ใช่
สำหรับคนที่มีรถซิ่งอยู่แล้วผมว่าเหมาะนะ จริง เพราะว่ารู้ไหม อ่ะเผื่ออยากคุณอยากเปลี่ยนอารมณ์อ่ะ
ขี่สบายสบายกินลมชมวิว
ใช่ จริง
ขี่สบายสบายขี่ง่าย
ไม่หล่อ แล้วเดี๋ยวผมยกกลับไปดีไหม โอเคไหม
ยกสิแม่มาถึงขั้นนี้แล้ว
เดี๋ยวผมเอาบัตรเครดิตให้แล้วพี่ ผ่อน
0%
ไม่สูงเลยมีดอกมีดอก
<laughs>
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวกลับดีกว่า ฮะ
ขับอย่างนี้กลับเลยพี่เผื่อมีคนทัก
ขับกลับเลยเผื่อจะได้มีคนทักแถมหมวกเลยอ่ะ
น่ะ
เออว่ะ เฮ้ยเขามีคนทักนะเนี่ยเนาะ
ใช่
เฮ้ยณเดชน์หรือเปล่า
เหมือนเลยเห็นป่ะใกล้ๆเคียงเลยนะ
ต้องเอาแว่นดำมาใส่ไหมจะแบบ ปิด ปิดหน้าปิดตาหน่อยนะแบบเออ ได้ล่ะ จริงเนี่ย
ถ่ายมาก่อนเอาแล้ว
ใส่แว่นปั๊บนี่ เฮ้ย
เอาวะ ขี่กลับขี่กลับ
เหมือนใคร
นะจ๊ะ
เอานะจ้าเหรอ
<laughs>
เนี่ยคุณนึกว่าณเดชน์ เฮ้ย เฮ้ยขี่กลับได้นะเนี่ย
ขี่กลับขี่กลับ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยว ผมขี่กลับอีกนะโอเคนะ
ขี่กลับเลยคล่องสบาย
ได้ได้ได้ โอเคพี่โอ๋ก็นั่นแหละก็ขอบคุณมากเดี๋ยวผมก็
ครับผม
ขี่กลับแล้วเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวว่าคุยกัน
ได้
ให้ผมเอาไปก่อนได้ไหม
ขี่ไปก่อน
แน่ใจนะ
ก็ขี่สินี่ไง
ไม่ไปอ่ะ ฮะ
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่